สามคู่รู้ใจน่าเลือกเชียร์วิเคราะห์คัดสรรมาให้แล้วเน้นๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมในหน้าช่องเทพบอลนะครับ มาเจอกับเบนซ์เทพบอลกันอีกเหมือนเคยนะครับ เจอกันทีไรมีวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคย และอย่าลืมนะพี่ท่านใดที่ยังไม่ได้กดหัวใจยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเทพบอลของเรา ฝากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านนะครับ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานเทพบอลแล้วก็เบนเทพบอลทุกท่านด้วย และหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะครับพี่ท่านใดที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลของเบนเทพบอลอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟุตบอลนะครับกับเบนเทพบอลง่ายนิดเดียว แอดไลน์มาตามนี้ที่ ไลน์ แอด แอด บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้เลย แอดไปแล้วแจ้งน้องแอดมินบอกว่าสนใจเข้ากลุ่มครอบครัว เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเหลืออีกหนึ่งช่องทางนะครับไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเบนจะทิ้งช่องทางไว้ให้วันนี้นะครับสามคู่นะครับรู้ใจที่น่าเลือกเชียร์นะครับยังอยู่ในกลางสัปดาห์ที่ สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนเช่นเคยประเดิมคู่แรกวันนี้ขอมองที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนในนัดที่สองนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรกที่เจอกันนะครับในบ้าน พี เอส วี เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานถ้ามองจาก Head to Head ที่เจอกันเป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ดูดีกว่าเพราะว่าเจอกันมาสี่ครั้งหลังสุดดอร์ทมุนด์ชนะสองเสมอสองผลงานบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมในช่วงหลังๆอาจจะมีช่วงที่แผ่วลงมาบ้างแต่สองเกมล่าสุดในลีกคือการไปเป็นเกมเยือนชนะรวดมาทั้งสองเกมเก็บมาหกคะแนนไม่ว่าจะบุกไปชนะยูเนียนเบอร์ลินศูนย์ประตูต่อสองนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะวีเดอร์เบเมนสองประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างทาง พี เอส วี นะครับผลงานในลีกค่อนข้างที่จะดุจัดซะเหลือเกินตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกอยู่นะครับผมห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเป็นการชนะ สามเกมและเสมอสองเกมด้วยกันนะครับเกมล่าสุดคือบุกไปชนะโกเฮดอีเกอร์มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมนั้น rotation เยอะนะครับหวังแค่เก็บสามแต้มเท่านั้นเพื่อจะมาใส่หนักในเกมนี้ก่อนเกมเปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ในการเล่นในบ้านเป็นต่อนะครับในเก้าสิบนาทีขอแค่ชนะได้เฮเต็มๆถ้าในเก้าสิบนาทีออกเสมอนะครับผมดอร์ทมุนด์จะหูขาดไปข้างหนึ่งเชื่อว่าวันนี้นะครับผมถ้ามองจากเกรดบอลบุนเดสลีกากับฮอลแลนด์เบนซ์ยังเชื่อว่าเกรดบอลบุนเดสลีกาดูเหนือกว่ากับกระแสวันนี้เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ได้เปรียบคู่แรกเบนซ์ให้เลือกเชียร์ที่ดอร์ทมุนด์นะครับผมในเก้าสิบนาทีถ้าจะหลุดจริงๆหลุดออกแค่เสมอนะครับแล้วมีสิทธิ์เบียดชนะทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนได้แล้วจะเป็นดอร์ทมุนด์ที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายให้เลือกเชียร์ที่ดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่แรกนะครับที่น่าเชียร์ประจำวันนี้เลือกเชียร์ที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์กันได้เลยครั ไปกันต่อคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองที่รู้ใจวันนี้ยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเช่นเคยอีกหนึ่งคู่นะครับคิกออฟพร้อมกันเลยตีสามตรงแอตเลติโกมาดริดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับเลกแรกที่เจอกันในบ้านอินเตอร์มิลานอินเตอร์มิลานกุมความได้เปรียบก่อนคือเปิดบ้านชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้ามองจาก head to head ที่เจอกันนะครับเคยเจอกันมาสามครั้งเป็นอินเตอร์มิลานชนะสองแอตมาดริดชนะหนึ่งผลงานล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดคือการนะครับบุกไปแพ้คาร์ดิฟมา สองศูนย์ ผลงานช่วงนี้ดู drop ลงไปเยอะพอสมควรสำหรับแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าในบ้านยังไว้เนื้อเชื่อใจได้ตลอดเพราะว่าในบ้านนะครับผมห้าเกมหลังสุดในบ้านแพ้แค่เกมเดียวคือบอลถ้วยโคปาเดเลที่แพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบานอกนั้นชนะรวดเลยเกมในบ้านนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเลอัลเบติสมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานปีนี้เป็นปีงูใหญ่ดุจริงๆครับผลงานเอซีมิลาน ยี่สิบ เกมหลังสุดรวมทุกรายการยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยเกมนัดล่าสุดบุกไปตบโบโลญญาที่ฟอร์มดีๆมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งแนวรับแข็งแกร่งที่สุดในห้าลีกใหญ่ในยุโรปเสียประตูน้อยที่สุดวันนี้ต้องมาเจอแอตเลติโกมาดริดกับโจทย์มาดริดวันนี้นะครับโจทย์เปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่อเหมือไหนเหมือกันด้วยฟอร์มการเล่นด้วยผลงานที่อินเตอร์มิลานนะครับดุซะเหลือเกินฤดูกาลนี้เบนเชื่อว่าแอตมาดริดช่วงนี้ตัวผู้เล่นนะครับผมบาดเจ็บกันเยอะตัวหลักๆไม่พร้อมกันเยอะแล้วมาเจออินเตอร์มิลานวันนี้แล้วอินเตอร์มิลานนะครับเลกแรกคือกลุ่มความได้เปรียบมาก่อนด้วยกระแสที่เปิดมาวันนี้กระแสไหลอินเตอร์มิลานคู่ที่สองเบนมองว่าอินเตอร์มิลานวันนี้จะบุกมาไม่แพ้แอตเลติโกมาดริดเป็นอย่างน้อยกับกำแพงกับโจทย์เหมือไหนเหมือกันเชียร์ได้สบายสบายเลยครับให้เลือกเชียร์ที่อินเตอร์มิลานปีนี้เป็นปีงูใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ที่สองเลือกเชียร์อินเตอร์มิลานเสมอไหนเสมอกันได้เลยเป็นคู่ที่สองรู้ใจที่น่าเชียร์ประจำวันนี้เสิร์ฟและลุยกันต่อในรู้ใจคู่ที่สามที่น่าเชียร์ยังอยู่ที่บอลถ้วยเหมือนเช่นเคยนะครับขยับเวลามาที่ตีสามสิบนาทีเฟนครับนัดตกค้างนะครับผมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดบ้านเจอกับนีสนะครับผมเป็นบอลถ้วยฝรั่งเศสถ้ามองจริงๆเลยโจทย์ปารีสวันนี้ต้องบังคับชนะแล้วต้องทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไปถ้าชนะอย่างเดียวแล้วทำประตูแค่หนึ่งลูกวันนี้ปารีสจะหูขาดข้างหนึ่งถ้ามองถึงผลงานที่เจอกัน head to head ที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดเลยในลีกเป็นทางนีสที่บุกมาตบปารีสแซงต์แชร์แมงสามประตูต่อสองแต่ เลกแรกที่เจอกันในลีกในบ้านนี้ปารีสบุกไปตบมาศูนย์ประตูต่อสองผลงานปารีสก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ top top เลยก็ว่าได้เพราะ ยี่สิบ เกมหลังสุดปารีสยังไม่แพ้ใครมาเลยเกมนั้นล่าสุดอาจจะสะดุดมาก็ตามจริงคือการเปิดบ้านเสมอกับแรงมา สองสอง แต่ด้วยศักยภาพทีมปารีสณตอนนี้ยังไว้เนื้อเชื่อใจพวกเขาได้ตลอดรวมไปถึงผลงานของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางนีสห้าเกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครมาเลยเป็นการแพ้มาสี่เกมและเสมอหนึ่งเกมเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้มองโปลิเยมาหนึ่งประตูต่อสองด้วยกระแสณวันนี้ปารีสได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยศักยภาพดูดีกว่าด้วยแถมวันนี้เชื่อว่าปารีสจะเป็นฝ่ายนะครับเฉือนชนะ นี้ได้แล้วเรามาลุ้นประตูที่สองให้ปารีสผลิตให้เราดีกว่าคู่ที่สามเบนแนะนำว่าเลือกเชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงถ้ามีกำแพงหนึ่งช่วงตัวแนะนำมองที่หนึ่งช่วงตัวไม่เจ้าก็เจี๊ยะมีสองมุมมองเท่านั้นกับกำแพงหนึ่งช่วงตัวณวันนี้นี่คือสามคู่รู้ใจที่น่าเชียร์ประจำวันนี้คู่แรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแนะนำให้เลือกเชียร์ที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์ในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างแน่นอนคู่ที่สองแนะนำให้เลือกเชียร์ที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานปีนี้เป็นปีงูใหญ่และคู่ปิดท้ายแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงในบอลถ้วยฝรั่งเศสเฟรนช์คัพนัดตกขาวของวันนี้นี่คือสามคู่รู้ใจที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับชอบก็จัดไม่ต้องประหยัดกันหรอกครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บายบาย